นี่ค่ะ
ลืมซื้อน้ำสุรีมา
นี่ แล้วก็มาต่อที่ Cosie
เอากล้วยไหม
กล้วย
เอากล้วย
กล้วยหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้อะไรติดทองเนี่ย ติดทองนี่รสอะไรอ่ะ
มัทฉะ
มัทฉะพี่อ้อม
แล้วก็สตรอเบอรี่วานิลา
มัทฉะ
เอาอะไรอ่ะ เอากล้วยอย่างเดียวกันเนาะ
เอากล้วย มุกเอาของดำ
รสอะไรไปลองบ้าง
Banana Nutella cookie and cream สตรอเบอรี่
วันวันวนเวียนแต่กับ
สุรีกับ Cosie
นอนมาแล้ว แพ็กเกจสวย จ่ายแล้ว
แต่ตังมา
แพ็กเกจสวยน่ารัก
น่ารักมากเลย เฮ้ยถ่ายรูปให้หน่อย
คือเขาแบบว่าแม้กระทั่งแพ็กเกจเขาเนาะใส่ถุงอย่างดี ห่ออย่างดี
เนาะน่ารัก
อืม วัน ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะพี่ยืนหน้าร้านสิคะ
<laughs> ไหน ถุงหนึ่งฝั่งหนึ่งเป็นอะไร สุรี อีกฝั่งหนึ่ง Cosie ฝั่งหนึ่งสุรี ฝั่งหนึ่ง Cosie <laughs>
ค่ะแล้วก็หนึ่งสอง
นี่ค่ะ
เอาอันไหนก่อนดี
ลองชิมค่ะเพิ่ม
นี่นี่นี่สตรอเบอรี่ก่อน
ชิ้นไหน คุณต้องกินสตรอเบอรี่ด้วยหนึ่งคำ
นี่ อืม อร่อย
เป็นยังไง
มีชีส แป้ง แต่บังเอิญเราซื้อตั้งแต่เมื่อวานไง แล้วก็
วันนี้แช่เย็นไว้หนึ่งคืน
ใช่เย็นมาหนึ่งคืนอร่อย
นี่ค่ะโคซี่ค่ะ
อร่อยอร่อยจริง อร่อยจริง มีชีสแป้ง แล้วก็ตัดเลี่ยนด้วยสตรอเบอรี่ อร่อย อร่อย
สตรอเบอรี่ลูกเดียว
อืม ลองชิมลองชิม
รสชาติที่สอง
โอริโอ โอริโอนะ
cookie and cream อันนี้อ่ะ
Cookie and cream
ที่จริงเมื่อวานนี้อ่าครีมมันฟูกว่านี้เนาะแต่อันนี้ด้วยความที่เราแช่เย็นไว้หนึ่งวันด้วย
ใช่
ที่จริงแนะนำซื้อแล้วกินเลย
คุกกี้พอดีคำ
ฮะ
คือแป้งอะต้องซื้อแล้วกินเลย แต่ว่าอันนี้ก็ยังอร่อยอยู่ ไม่หวานเกินไป อร่อยก็มา
Cosie
อืม
<laughs> นี่ค่ะ
ดูเหมือนตั้งใจโปรโมทมากนะ
<laughs> นี่ค่ะ Cosie ค่ะ
อืมรสรสรสไปหนึ่งพันอร่อย
นี่ค่ะ โอเค รสต่อไปอีกหนึ่งรสชาติก็คือบานอฟฟี่ใช่ป่ะบานา
อืม
banana บานอฟฟี่ใช่ป่ะรสอีกอ่ะถ้าเผื่อเราเรียกผิดขออภัย
อืม อันนี้คือ ที่เราอยากกินสุด ที่สุดคืออันนี้
มีล่ำลือว่า
บานาน่า ซึ่งเราได้รับการขนานนามจากเพื่อนๆว่าอร่อยแบบโคตรๆแบบนี้กล้วยแหละ
อยู่นิ่งๆนะ อ่ะ
อะไรนะ
อ่ะแสดงว่าเขายังไม่ได้ดู
อะไรนะ จะเปิดสาขาน่ะเหรอ
ใช่นี่ค่ะ
อย่ากินเลอะเทอะนะคะ
อยากกินเลยนะคะ
อุ้ยคำใหญ่ไปปะวะ อย่ากินเลอะเทอะนะคะ
อยากกินเลยนะคะ
อย่ากินเลอะเทอะนะคะ
อุ๊ฟมายังไง
อืม number one
เคี้ยวก่อนแล้วไม่แล้วเคี้ยวก่อนกินก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ๊ะพี่แอร์คะ ดู
number one อันนี้หวานสุด
หืม
ในทุกรสชาติ อันนี้คือหวานสุด แต่ว่าเราชอบสุด เพราะว่าเราชอบกล้วย
ก็คืออร่อย
อืม
สามรสชาตินี้หนึ่งกล้วยสตรอเบอรี่แล้วก็แล้วก็ cookie and cream คุณให้ อร่อยคนละแบบ
กล้วยนะ อืม แต่ว่าผู้ชอบจริตเราคือกล้วย
อือฮึ
อืม โอเค
ไปลองกันได้
ไปลองกันได้โคซี่
ที่
Cosie เซ็นทรัลเวิลด์นะจ๊ะ
ชั้นเจ็ดหน้า เอสเอฟ
ชั้นเจ็ดอืม ใช่ ราคาก็คือสนนราคา สตรอเบอรี่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งชิ้น ชิ้นอื่นถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะร้อยหนึ่ง
ประมาณร้อยประมาณร้อย
ประมาณประมาณร้อยหนึ่งอ่ะ
ประมาณร้อยประมาณเก้าสิบบาท ลองไป
ไปลองชิมจ้า
ลองจ้า ลองจ้า
อ่ะให้ชิม